I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลินเดอร์โวหงนะครับโชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าชนะได้แม้ไร้โมซาลาห์และซาดิโอมาเน่ เป๊ปลินเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลบอกว่าทีมหงส์แดงได้แสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถชนะคู่แข่งได้โดยที่ไม่มีโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ โดยการขาดหายไปของทั้งสองแนวรุกตัวเก่งทำให้ลิเวอร์พูลถูกตั้งคำถามนะครับเรื่องของการทำประตูคู่แข่ง อย่างไรก็ตามในเกมที่ 2 เท่านั้นที่ทั้งคู่ไม่อยู่ช่วยทีมลิเวอร์พูลก็สามารถ ลิเวอร์พูลนะฮะถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปได้ถึง3-0 ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พวกเราเคยทำแบบนี้มาก่อนพวกเราเคยมีหนึ่งเกมแห่งความทรงจำที่พวกเราเคยลงเล่น ผมคิดว่ามันไม่มีพวกเขาอยู่ผมคิดว่าไม่มีสัก 2-3 เกมนะแต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลียนได้กล่าวพวกเรามีขุมกำลังของเราโดยเฉพาะเมื่อปีก่อนพวกเรารู้ว่าพวกเราจำเป็นจะต้องสร้างอาวุธที่แตกต่างพวกเราจำเป็นจะต้องทำประตูให้ได้จากทุกตำแหน่งการส่งบอลสุดท้ายสู่ก้นตะข่ายจากทุกหนทุกแห่งการเลี้ยงบอลจากทุกที่การบุกจากทุกที่ไม่เฉพาะกับเกมโต้กลับที่พึ่งพาความเร็วของทั้งสองคนซาร่ากับมาเน่ผมเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้พวกเขาคือหน้าตาของเราพวกเขาคือแนวทางของเราพวกเขาช่วยให้เรามีทิศทางมากมายในเกมของเราแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าพวกเราไม่ได้มีอาวุธแค่หนึ่งเดียวพวกเรามีแนวทางที่หลากหลายในการบุกวิธีที่เรากำลังพัฒนากันเป็นทีมและวิธีที่เรากำลังพัฒนาด้วยเกมตำแหน่งของเรามันสำคัญและผมชอบมันจริงๆ แค่ครึ่งทางเท่านั้นมิเกลอาร์เตต้าลั่นนะครับอาร์เซนอลเปล่าโอกาสเข้ารอบสูงกว่าลิเวอร์พูล การต่อสู้มันยังไม่จบ มิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลระบุว่าทีมของตนก็ไม่ได้มีโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศของศึกคาร์โลคัพสูงกว่าลิเวอร์พูลแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ประกาศชัดว่าตนจะตั้งเป้าที่จะพาทีมเข้ารอบชิงดำให้ได้ มิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวว่าการแข่งขันยังไม่จบและทีมของตนก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกคาร์โลคัพมากกว่าลิเวอร์พูลแต่ยังได้ก่อนที่ทั้งสองทีมจะดวลกันในนัดที่ 2 ของรอบตัดเชือกในวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคมนี้ ในนัดแรกหลายคนคิดว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะสูงจากการที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองรวมถึงมีฟอร์มโดยรวมที่ดีกว่าอาร์เซนอลแต่กลับกลายเป็นว่าผลออกมาเป็น 0-0 ซึ่งพอสกอร์ออกมาแบบนั้นก็ทำให้บางคนคิดว่าณตอนนี้อาร์เซนอลมีเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้ารอบสู่รอบชิงชนะเลิศสูงกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่นานมานี้ก่อนหน้านั้นเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ให้สัมภาษณ์ว่าทีมของตนก็พิสูจน์ให้หลายคนเห็นแล้วนะครับว่าคิดผิดที่มองว่าลิเวอร์พูลแทบจะหมดโอกาสเข้าสู่รอบชิงนำแล้วซึ่งมันก็มีคนเอาไปพูดของลินเดอร์ไปบอกกับอาร์เตต้าและถามกุนซือชาวสเปนิชด้วยว่าคิดยังไงกับคำพูดนี้และเจ้าตัวก็ตอบว่าผมอยากจะรู้สึกแบบนั้นบ้างเหมือนกันนะการต่อสู้มันยังไม่จบมันเหมือนกับแค่มันจบแค่ช่วงพักครึ่งเท่านั้น มันยังมีเกมที่สูสีกันมากๆที่จะต้องลงเล่นกันอีกและอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าเราจะลงเล่นเพื่อที่จะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศให้ได้ เราจะจัดทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดจะลงเล่นในค่ำคืนวันนี้โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการทำผลงานให้ดีและเป็นทีมที่ได้ไปเล่นในศึกนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์เมื่อสิ้นสิทธิ์เสียงนกหวีดไปแล้วเราจะใช้งานนักเตะเท่าที่มีทุกคนไม่ว่าจะตอนเล่น 90 นาที 120 นาทีหรือถึงช่วงดวลจุดโทษเราน่าจะสู้ไปพร้อมกันกับนักเตะที่มีความเชื่อมั่นว่าเรามีโอกาสชนะในเกมเกมนี้และมีส่วนสำคัญกับเกมนี้เท่านั้นและแค่นั้นนะฮะ หงส์สิงห์พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงตัวกาบี สปอนกับสื่อของสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลและเชลซีสองสโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ติดต่อตัวแทนของกาบีดาวรุ่งคนดังของบาร์เซโลนาถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวมาร่วมทีม แข้งในวัย 17 ปีนะฮะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองแห่งวงการลูกหนังด้วยผลงานที่น่าประทับใจกับสโมสรบาร์ซ่ารวมถึงการก้าวขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เป็นที่รู้แล้ว ด้วยสัญญาที่มีอยู่จนถึงปี 2023 ทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพยายามอย่างหนักที่จะขยายสัญญาระยะเวลาเพิ่มออกไปอีกรวมถึงค่าฉีกสัญญาฉบับปัจจุบันที่ 50 ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งถูกมองว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับฝีเท้าของกาบีซึ่งทีมดังแห่งแดนกระทิงดุ ก็ต้องการเพิ่มตัวเลขเป็น 1,000 ล้านปอนด์เท่ากับค่าฉีกสัญญาของอันซูฟาติที่เพิ่งต่อสัญญากับทีมออกไปก่อนหน้านี้โดยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญารวมถึงค่าเหนื่อยอันน้อยนิดทำให้หลายสโมสรดังต่างให้ความสนใจและต้องการที่จะดึงตัวกาบี้มาร่วมทีมกันไม่น้อยโดยจากรายงานของสปอร์ตเปิดเผยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลและเชลซีก็มีการติดต่อกับทางอีบันเดลาเปนยาเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะแล้วเพื่อสอบถามถึงรายละเอียดในการดึงตัวไปร่วมทีมขณะเดียวกันก็ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิก ก็สนใจดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ หงส์แดงเตรียมเรียกวิลเลียมคืนจากการยืมตัว ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะเรียกลิสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งคืนจากการยืมตัวมาจากสวอนซีหลังจากเจ้าตัวแทบไม่ได้โอกาสลงสนามเลยในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ วิลเลียมในวัย 20 ปีนะครับก้าวขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่และลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไป 19 นัดในฤดูกาลที่แล้วโดยที่แรกก็หวังว่าจะได้เล่นฟุตบอลในทีมชุดใหญ่ตามปกติกับการย้ายไปยังสวอนซีแบบยืมตัวจนจบซีซั่นอย่างไรก็ตามลาเซลมาตินกุนซือหงขาวให้โอกาสเขาลงเล่นตัวจริงแค่ 4 นัดเท่านั้นในลีกและอีกหนึ่งเกมในคาราบาวคัพ รายงานจากเว็บไซต์ go.com ระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะเรียกคืนกองหลังดาวรุ่งรายนี้จากการปล่อยยืมตัวหลังจากที่พวกเขารู้สึกว่าการพัฒนาของเขาน่าจะดีกว่าในฐานะเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกอันดับที่ 5 ภายในทีมของเจอร์เก้นคล็อป การกลับมาของเขาอาจจะเป็นการปูทางให้แนทฟิลิปต้องย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ในเดือนนี้โดยตัวนักเตะในวัย 24 ปีกำลังจะได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรนะครับ ออกเล็กเชมเลนเจ็บข้อเท้าชวดช่วยหงบู๊ปืนในศึกคาราบาวคัพนะครับเป็นที่แน่นอนนะครับว่าจะไม่มีอเล็กออกเล็กเชมเลนนะฮะและก็ไม่ได้เดินทางไปที่กรุงลอนดอนเหนือด้วย เนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะฮะในนัดที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-0ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยอเล็กออกเล็กเชมเลนถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับและก็แทนที่ด้วยทาคุมิมินามิโนะเพียงแค่5นาทีหลังจากที่มงทำประตูได้ที่แอนฟิลด์โดยหลังจบเกมในวันอาทิตย์เจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนข้อเท้าพลิกนะฮะถ้าจะพูดถึงอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนเราควรพูดถึงผลงานที่โดดเด่นของเขาก่อนเลนเดอร์กล่าวเขามีความสำคัญกับเราทีมกับเรามากเพราะเขาเล่นในตำแหน่งต่างๆได้มากมายเขามีคุณภาพสูงเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับเขาแล้วเขาก็รู้สึกโอเคมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเขาหวังว่าเขาจะซ้อมได้ในช่วงสุดสัปดาห์แต่เกมในวันนี้วันที่พบกับอาร์เซนอลมันยังเร็วเกินไปเราจะประเมินกันวันต่อวัน ก็ขอให้หายไม่ไวนะฮะก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะฮะสำหรับอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 มกราคมนะครับ ก็วันนี้นะฮะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับท่านผู้ชมพบกับอาร์เซนอลนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพซึ่งแอดมินนะครับมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันนะครับทางช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วเรามาพบกัน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ